สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 17 ธันวาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 32 32 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 86 86 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 586 586 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า
18 แล้วบ่